สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากันในเกม Hidden folks นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะมาตามล่าหาเจ้าจิ๋วสุดเกรียนกันค่ะ แต่ระดับความยากของเกมนี้เนี่ยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าโอ้โห ต้องใช้สายตาเยอะมากๆเลย พี่แป้งเลยต้องมีตัวช่วยนะคะ อย่างเจ้านี่เลยแต่แดนแบรนด์ วีต้า เบอร์รี่นะคะขวดนี้เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีวิตามิน เอ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ร่างกายของเราต้องการในแต่ละวันนะคะ แถมเวลาเราล้าล้าตาเบอร์เบอร์เพลียๆนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีสุดๆเลยค่ะ นี่เหมาะสำหรับเกมเมอร์อย่างเราที่สุดเลยนะคะ เอาล่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยว ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆเลย เอาจริงๆว่าบางวันเนี่ยไม่ค่อยล้าตาเท่าไหร่ แต่ก็แอบจิกมากินบ่อยๆ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะ ตาพร้อม ใจพร้อม เข้าไปเล่นเกมกันเลย มาตอนนี้นะคะเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่เราต้องหานะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวจิ๋วๆข้างล่างนี่แหละ โอ้ยมีตั้งหลายตัวแน่ เราเลือกตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ เอาเป็นตัวนี่ เจ้าหมีแพนด้า แต่มันไม่ค่อยเหมือนหมีแพนด้าเนี่ย ฉันคือหมีควายนะ แต่ว่าฉันมาอยู่แถวนี้ก็เลยต้องเรียกตัวเองว่าเป็นหมีแพนด้านะ เขาบอกว่าขนปุยๆของพวกหมีแพนด้านะคะหมีแพนด้ากินอะไร นี่หมีแพนด้ากินอะไร ก็น่าจะเป็นกินพวกเอ่อต้นไผ่ใช่ไหมอืมแถวนี้มีต้นไผ่ไหมเนาะ ไม่มีอ่ะแถวนี้มีแต่ลิงอ่ะดูดิลิงเต็มเลยเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก โอ้โหลิงเต็มเลย แถมไม่ได้มีลิงอย่างเดียวนะคะ ยังมีงูด้วยค่ะ มีงูมีกิ้งก่า โอ้โห น่ารักมากเลย อย่าเมินพวกเราสิจระเข้ก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะมีปลาปิรันย่าด้วยจ้า เราเจอกับกอไผ่กันแล้วค่ะ ในกอไผ่นี้นะคะน่าจะมีเจ้าหมีแพนด้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราสามารถตัดกอไผ่ได้ค่ะ หมีแพนด้าแกอยู่ไหนอะเอ๊ะนี่ไง เจอแพนด้าแล้ววู้ฮู้ต่อไปเอาเป็นตัวอะไรดีหมีแพนด้าแกเจอตัวอะไรบ้างแถวเนี้ย ฉันน่ะเหรอ ฉันว่านายน่าจะไปหาพวกลิงนะ พวกลิงมันเยอะมากเลยอ่ะ มันไล่ฉันมาอยู่แถวนี้เนี่ย ลิงพวกนี้มันยึดครองอาณาเขตนี่นะ นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ ในคำใบ้เขาบอกว่า มันมีเจ้าลิงอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นพระราชา เออ นั่งอยู่บนกองของกล้วยนะคะ เอกองกล้วย กองกล้วยนี่ ตรงนี้มีกล้วยเต็มไปหมดเลย แล้วมีตรงไหนอีกมั่ง รู้สึกที่เป็นกองกองนะคะ จะมีแค่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เอาล่ะไปกล้วย นี่ แกหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วโอ้ยเจ้าคิงคิคิ นี่หัวหน้าหัวหน้าไม่แบ่งกล้วยพวกเราบ้างเหรอนี่พวกนายก็ถือแล้วไงคนละอันนะ นี่กล้วยแล้วเนี่ย กล้วยหรือพริกหยวกเนี่ยเล็กกระตุ๋ยเดียวเอง นี่มีงูงูเหมือนพยาธิตัวตืดเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะหาอ่ะมาหาคนกันบ้างดีกว่าค่ะ คนนี้นะคะเขาบอกว่าเขานั่งอยู่ในที่ที่ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขานะคะ เอ๊ไอ้เจ้านั่นอ่า ไอคนนี้หรือเปล่ามีกระเป๋าเหมือนกันค่ะหัวก็บานๆเหมือนกันด้วยอือหือเอ้ยช่วยฉันด้วยแถวนี้จระเข้เยอะเหลือเกินอ่ะเออ <laughs> จระเข้อาปากได้ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยชีวิตแกมาเลยได้มาแล้วหนึ่งคนนะคะอีกคนนึงค่ะเป็นผู้หญิงเล่นกีตาร์นะคะเอ๊ะเขาอยู่ใกล้ๆกับสัตว์เลื้อยคลานใกล้ๆกับสัตว์เลื้อยคลานเมื่อกี้เราเจองูอยู่ตัวนึงนะคะอ่านี่ไงเจ๊คนนี้แน่นอนหลับซะเถอะเจ้างูน้อย นี่นี่กดที่งูก็ได้นะนี่มาเลยเรียบร้อยโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้านี่จุดไฟได้ด้วยเฮ้ยของแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถจุดได้หมดเลยนะคะเห็นไหมพี่แป้งสามารถกดไปที่ต้นไม้ก็ได้ดูสิเรากดไปที่เรือตรงนี้ได้ด้วยนะคะเฮ้ยทำไมเรือมันเคลื่อนที่อ่ะต้องหาที่หลบแล้วเดี๋ยวเจ้าคนพวกนั้นมันรู้ มีนกด้วยเอาละหาที่ตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้นะคะเป็นผู้ชายคนนึงค่ะดูเหมือนว่าเขาจะแบบเอียงๆนิดนึงประมาณนี้ประมาณนี้ น่าจะกำลังอยู่ในสิ่งที่ผาดโผนนะคะลองดูสิ มีที่ไหนบ้างไอ้เจ้าคนนี้ไม่ใช่นี่กำลังตกปลาอยู่เลยเนี่ยเอ๊ะแถวนี้ปลาไม่ค่อยมีเลยอ่ะก็พวกเราแอบมาอยู่ตรงนี้นี่นะ เจ๊คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบจับนกมากเลยค่ะน่าจะเป็นคนที่คลั่งไคล้มากเลยนะคะเพราะว่ามือเนี่ยเขาน่าจะถือพวกกระชอนอะไรอย่างงี้เนาะเอ๊ะไม่น่าจะอยู่แถวนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราลองกดไปเรื่อยๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยในพุ่มไม้นี่มีอะไรอะมืดๆดำๆเอ๊ะแกคือใครล่ะโอ้ฉันก็คือลิงยังไงล่ะอืมมีลิงมาแอบอยู่ในต้นไม้ด้วย มีอาหมวยนะคะไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> โอ้โห นี่มันไม่ใช่ไม่ใส่เสื้อผ้าค่ะอันนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าชุดรัดรูปรัดทรงเอ๊ะตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแหล่งของนกเลยค่ะเฮ้ยถ้าเป็นผู้คลั่งไคล้นกแล้วก็ตรงนี้มีใครกำลังบายบายอยู่เฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเย้ ใช่จริงๆด้วยดูสิเราสามารถเปิดด่านบ้านต้นไม้ได้แล้วนะคะอีกโซนหนึ่งที่เรายังไม่เคยมาดูเลยนะคะก็จะเป็นโซนของถ้ำค่ะแล้วก็พวกน้ำตกต่างๆนะคะมีใครพอน่าจะอยู่ในน้ำตกได้บ้างรู้สึกตรงนี้เนี่ยนี่เราจะมีชาแมนด้วยนะคะเขาบอกว่าเส้นทางลับจะพาเราไปหาหมอผี อุ้ยเส้นทางลับอาจจะเป็นน้ำตกก็ได้เอ้ย เฮ้ยเป็นจริงๆด้วย มา สุดยอดแล้วในถ้ำนี้มีอะไรอ่ะโอ้โหฟุกมากเลยค่ะอะไรกันเนี่ยทำไมหาง่ายจังต่อไปนะคะเจ้ากิ้งก่ากิ้งก่าตัวนี้นะคะกำลังพยายามจะกินผีเสื้ออยู่แหล่งไหนที่มีผีเสื้อเยอะๆน่าจะเป็นแหล่งนี้นะคะลองหาเจ้ากิ้งก่านี่เจ้ากิ้งก่าตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับผมไม่กินผีเสื้อเป็นอาหารนะและตรงนี้นะคะเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่อ่ะโอ้โหช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้สระผมค่ะดูสิต้องเอาไม้มาเกาหัว <laughs> เอ๊ลองดูโซนนี้บ้างนะคะนี่ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะอุ้ยตายแล้วงู มันกินเป็ดเข้าไปค่ะใช่เป็ดตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่ครับเอ้ยไม่ผมไม่ใช่เป็ดนะผมเป็นไก่โอ้โหสุดยอดแล้วก็ตอนนี้เรายังเหลือเจ้านี่นะคะเป็นไข่ค่ะเป็นไข่ของนกใช่ไหมไข่ของนกน่าจะอยู่แถวแถวเอ๊ลองไปดูในชุมชนดูบ้างนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วไอ้กิ้งก่าตัวนี้มันกินผีเสื้อตรงไหนอะเอาอยู่ดีๆเราจับกิ้งก่าได้เฉยเลยเฮ้ยตรงนี้นะคะเป็นคนที่กำลังจะโดนจระเข้กินอยู่พอดีเลยเฮ้ยแต่ว่ารูปร่างคล้ายๆกับคนนี้ที่เราหาอยู่เลยงั้นแกมาเลยโอโน่ เหลือลิงอีกตัวนึงค่ะเขาบอกว่าวูฮู้อยู่เฮ้ยวูฮู้อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ที่กระโดดนี่มันอะไรอะวูฮู้ นี่ฉันได้กล้วยมาสองอันด้วยอะฮ่าฮ่างั้นก็จับเลย Flying Monkey ค่ะเน่เน่เน่แกว่าไข่ไก่อร่อยป่ะอืมฉันว่ามันอร่อยนะแต่ไข่นกพวกเราอร่อยกว่านะว่าป่ะว่าป่ะใช่ฉันเคยเอาไข่ตัวเองมากินเป็นไข่เจียวด้วยล่ะ <laughs> แถวนี้เป็นแหล่งกบดานของนกสวยงามนะคะซึ่งคำใบ้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นไข่ของนกที่สง่างามเออน่าจะเป็นแถวๆนี้แหละค่ะเฮ้ยอันนี้หรือเปล่านี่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 อันนี้แน่ๆเลยนี่ และแล้วนะคะเราก็หาทุกอย่างครบหมดแล้วค่ะไปดูที่ด่านต่อไปกันเลย โอ้โหเด็กน้อยเดินทางมาที่แคมป์ค่ะดูเหมือนว่าจะมีหลายคนเลยนะคะที่กำลังปาร์ตี้กันอยู่ สิ่งที่เราต้องหานะคะมีทั้งหมดสี่อย่างค่ะกีตาร์นะคะเจ้าเด็กที่กำลังโบกมือหย่อยๆแบบนี้คุณป้าที่กำลังนอนอยู่แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะฉันน่ะเหรอโอ้ว่าง่ายๆฉันก็คือหวียังไงล่ะหวีอ่ะกีตาร์เราเจอแล้วนะคะหนึ่งอันอยู่ตรงนี้ แล้วก็คนที่กำลังกระโดดเย้ยวๆน่าจะอยู่ในพุ่มไม้ไปแอบอะไรอยู่ในพุ่มไม้แล้วนั่นน่ะอืม พวกเขาไม่ให้ฉันกินบาร์บีคิวอ่ะฉันกำลังเรียกร้องความสนใจมาเลยอีกคนนึงกำลังนอนอยู่ค่ะนอนอยู่น่าจะอยู่ในเต็นท์นะเนี่ย เออ อะไรไม่ใช่นะฉันไม่ได้นอนนะหน่อยอ่ะฉันกำลังนั่งอยู่ แล้วเต็นท์เนี่ย นี่ไง เอลล่ากำลังนอนอยู่ค่ะแล้วก็หวีของเขาเอ๊ะแล้วหวีเราจะไปหาจากไหนอ่ะมีใครแอบเอ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ยมีคนเอาหวีไปฝังอยู่ในพื้นดินค่ะจะบ้าแล้วแล้วตรงนี้อะไรอ่ะเออโอ้โหกระดูก กระดูกใครอ่ะโอ้ยเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นนะช่วยด้วยเอาหวีออกมา เรียบร้อย เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้เกมหาของเนี่ยก็ถือว่าน่ารักแล้วก็สนุกสุดๆเลยนะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณแบรนด์ วีต้า เบอร์รี่ค่ะที่ทำให้วันนี้เนี่ยการหาของเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตาให้เรารู้สึกสดชื่นอีกด้วยสำหรับวันนี้ไปละจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ